สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับค่ำคืนของวันวันอาทิตย์ใช่ไหมเออวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยังคงเหลือระยะเวลาอยู่แค่ สอง วันนะครับกว่าจะถึง สามสิบเอ็ด นะครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เข้าใจว่าวันนี้การเดินทางบนท้องถนนก็คงจะเยอะอยู่มากมายพอสมควรนะครับ ใครถึงบ้านแล้วก็ยินดีด้วยนะครับ ใครที่ยังคงอยู่ระหว่างทางก็ขอให้เดินทางสะดวกปลอดภัยรวดเร็วนะครับ ถึงที่หมายปลายทางโดยสวัสดิภาพไม่ต้องรีบนะครับ บ้านไม่หนีไปไหนนะครับ ขับด้วยความมีสติให้มากที่สุดเป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้หยิบยกเรื่องราวของทาง VR46 Racing Team นะแล้วก็ของทางสปอนเซอร์เปอร์ตาปีน่านะฮะรวมทั้งเรื่องราวของ <coughs> นักแข่งจากอินโดนีเซียนะครับ เพราะว่ามันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นแล้วผมมองว่ามันน่าสนใจ ก็คือเป็นเรื่องราวที่พวกเขาพยายามที่จะผลักดันนะครับ นักแข่งให้ก้าวขึ้นมาสู่เวทีระดับโลกเนี่ยก็คือเอาง่ายๆว่าอยากจะเจริญรอยตามตามไทยนั่นแหละในส่วนหนึ่งผมคิดว่าประมาณนั้นนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในปีหน้าประเทศไทยจะมีนักแข่ง MotoGP คนแรกน้องก้องสมเกียรติจันทราของเรานะฮะ แอล ซี อาร์ Honda หมายเลขสามสิบห้านะฮะทุกคนก็นี่คือประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศไทยนะฮะแล้วก่อนหน้านี้นักแข่งในภูมิภาคอาเซียนนะครับก็จะมีฮาฟิซ อารินนักแข่งจากมาเลเซียนะฮะมีโอกาสได้ขึ้นไปในในฤดูกาล สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า ก็ไปอยู่กับทีม Yamaha Tech ทรี จับคู่จอห์นซาโก้ในตอนนั้น แล้วก็ฤดูกาลที่สองก็เป็น Tech ทรี เค ที เอ็ม นะฮะก็มีโอกาสได้อยู่สองค่ายสองทีมนะครับในช่วงระยะเวลาสองปีนะฮะมีอยู่สองประเทศมีอยู่สองคนแล้วใช่ไหมครับในประวัติศาสตร์ของอาเซียนเนี่ยแต่อินโดนีเซียนี่ยังไม่มีครับยังไม่มีนะฮะนักแข่งที่มีโอกาสได้เรียกว่าขึ้นมา Premier Class แต่นะฮะถ้าพูดถึงรุ่นเล็กรุ่นกลางหรือแม้กระทั่งรายการอื่นๆรายการ World Superbike รุ่นรองๆลงไปเนี่ยเราก็จะได้เห็นรายชื่อของนักแข่งจากประเทศนี้นะครับซึ่งผมเองก็จำไม่ได้ทั้งหมดนะฮะถ้าให้ผมนึกนะครับก็คงจะเป็นมาริโออาจีนะครับที่คนไทยน่าจะคุ้นชื่อมากที่สุด ส่วนหนึ่งนั่นก็เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทีมของก้องสมเกียรติจันทรานะฮะนักแข่งหมายเลขสามสิบสี่ใน โมโต ทู นะครับปีนี้เป็นฤดูกาลแรกนะครับสองพันยี่สิบสี่ส่วนปีหน้าก็เรียกว่าได้เพื่อนร่วมทีมคนใหม่นะครับก็คือนักแข่งดาวรุ่งจากญี่ปุ่นผู้ซึ่งจะเข้ามาในแทนตำแหน่งของก้องสมเกียรตินะครับแต่นะฮะสิ่งที่เป็นความพยายามก็คือเราได้เห็น <coughs> การจับมือร่วมกันระหว่างเปอร์ตามิน่ากับทาง วี อาร์ สี่สิบหก เนี่ยตามจริงชื่อเขาคืออะไรนะ วี อาร์ สี่สิบหก ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกัน <laughs> คือเปอร์ตามิน่าเนี่ยเป็นบริษัทน้ำมันแห่งชาตินะครับบริษัทพลังงานดีกว่าพลังงานอาจจะเทียบกับบ้านเรามันเอายังไงล่ะให้เข้าใจง่ายๆคือประมาณปตทนั่นแหละครับนะฮะเขาก็มาเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับให้กับทาง วี อาร์ สี่สิบหก ในฤดูกาลนี้นะครับอ่าก็เป็นเปอร์ตามิน่า วี อาร์ สี่สิบหก Enduro อะไรสักอย่างนึง <laughs> ชื่อยาวเหลือเกินนะฮะแต่เราจะเรียกสั้นๆว่าเป็นทีม VR สี่สิบหก Racing อะไรทำนองนั้นจะจะเข้าใจกันง่ายกว่านะฮะ ตอนนั้น ผมว่าผมก็มองนะฮะว่านี่น่าจะเป็น อีกหนึ่งอีกหนึ่ง ทางเลือกอีกหนึ่งเขาเรียกว่ายุทธศาสตร์นะครับในการที่จะสนับสนุนเด็กๆนะครับเยาวชนจากทางอินโดเนี่ยเข้ามา ตอนนั้นนะผมผมก็คิดไปแบบนั้นแหละนะฮะ ก็คืออย่างน้อยๆนะครับ VR สี่สิบหก เนี่ยได้ไปตรงนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นกระแสเป็นอะไรแล้วมันก็คงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งในอนาคต แต่นะครับจากวันนั้นถึงวันนี้นะครับหนึ่งปีผ่านไปปรากฏว่า VR สี่สิบหก กับเปอร์ตามิน่าเขาทำ Academy ฮะ เขาทำ Academy อันนี้เป็น Academy ของเอ่อ VR สี่สิบหก ที่พวกเปโก้พวกแฟรงกี้พวกอะไรอยู่หรือเปล่า <coughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะว่าว่าใช่ไหมแต่แต่ขอเดาว่าเขาน่าจะแยกกันหรือเปล่านะครับคิดว่านะ อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งไหมแต่ในตอนนี้ความร่วมมือก็คือ จะทำจะเอาดาวรุ่งนะครับของอินโดนีเซียเนี่ยมานะครับเพื่อที่จะมาผลักดันสู่เส้นทางนักแข่งซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าไม่ใช่มีแต่เพียงมาริโออาจี้นะมีหลายคนนะแต่แต่ผมจำชื่อจำอะไรพวกเขาไม่ได้ครับ ก็คือนักแข่งจากอินโดเนี่ยเยอะอยู่นะฮะนักแข่งดาวรุ่งทั้งหลายเนี่ยกระจายอยู่ใน โมโตทรีหรือว่าอาจจะเป็นรุ่น World Superbike รุ่นรองๆลงไปนะครับรู้สึกว่าคนหนึ่งก็ได้ระดับแชมป์ใช่อินโดไหมก็น่าจะใช่นะ นะฮะ คือส่วนหนึ่งต้องยอมรับนะครับว่าอินโดนีเซียก็คือตลาดมอเตอร์ไซค์ที่เป็น ใหญ่ระดับต้นๆของโลกเลยผมไม่มั่นใจว่าอันดับที่เท่าไหร่แต่ผมว่า top ห้าแน่ๆครับ อ่าก็เป็นทั้งแหล่งผลิตนะครับแหล่งจำหน่ายส่งออกนะฮะแล้วก็ประชากรในนั้นก็เรียกว่าใช้งานมอเตอร์ไซค์นี่เยอะผมว่าน่าจะเยอะมากกว่าบ้านเราในส่วนหนึ่งอาจจะเป็นว่าจำนวนประชากรที่เยอะด้วยคิดว่านะฮะ ดังนั้นนะครับ ค่ายเอ่อสองค่ายที่เป็นทั้ง Honda ทั้งเอ่อ Yamaha เนี่ยก็จะมาตีตลาดที่นี่ <coughs> แล้วก็จะบูม บูมมากๆเลยนะครับอ่าก็คือทุกยุคทุกสมัยแหละมาร์คมาร์เกซตอนที่รุ่งโรจน์อยู่กับทาง Honda เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเยอะนะแล้วก็ วาเลนติโน รอสซี่นะครับก็ในช่วงที่เกรียงไกรอยู่กับ Yamaha เนี่ยก็มาตีตลาดในที่นี่ก็ได้เยอะนะฮะแต่นะครับในตอนนี้เนี่ย ทาง VR สี่สิบหก ทางพ่อหมอเนี่ยนะครับ ไปจับมือกับทาง ดูคาติคือมันเหนียวแน่นกันมากขึ้น นะนะครับอันนี้ผมจะคุยโดยรวมนะทั้งเรื่องราวของนักแข่งอินโดที่เล่ามานะฮะเปอร์ตามีน่าแล้วก็เรื่องราวของ VR สี่สิบหก ไปเลยนะครับควบกันมันจะได้แบบว่าได้คุยกันยาวๆหน่อยนะครับ คือในปีนี้เนี่ยนะครับทาง Yamaha กับ VR สี่สิบหก เขาแยกทางกันแล้วนะ <coughs> เขาแยกทางกันแล้วครับ คือเขาปกติก็จะทำทีม โมโตทูร่วมกันถูกไหมฮะก็คือทีม VR สี่สิบหก Master Camp ก็จะมีนักแข่งอายุมุซาสกิอ่านะครับ แล้วนะฮะก็แยกทางกันไป อ่ารู้สึกว่าในปีก่อนๆนู้นนะครับมีนักแข่งไทยอีกคนนึงนะครับที่มีโอกาสได้ลงใน โมโต ทู ก็คือนักแข่งลูกครึ่งไทยไทยญี่ปุ่นใช่ไหมฮะเขมินคูโบหมายเลขแปดสิบเอ็ด แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนผมก็ไม่ได้ว่าติดตามข่าวเรื่องพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเคยเคยอยู่นะฮะ ปีนี้เขาแยกทางกัน หลังจากที่จับมือร่วมกันมาอย่างยาวนานเนี่ยแล้ว เอ่อ วี อาร์ สี่สิบหก เนี่ยก็ไป เรียกว่าจับมือกับ Ducati แบบเหนียวแน่นก็ตรงที่ว่า ทาง Ducati เขาก็เสีย Pramac Racing ให้กับ Yamaha ไป ใช่ไหมครับ พอเสีย Pramac ไปเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่า VR สี่สิบหก ก็ได้รถสเปคโรงงานคนหนึ่ง ก็คือ ฟาบิโอ ดิจานาอันโตนิโอหมายเลขสี่สิบเก้านะครับดิกเกียก็จะได้ขับสเปคโรงงานก็คือ จี พี ยี่สิบห้า ดูคาติปีหน้าจะมีสเปคโรงงานอยู่สามคนก็คือสองคนนะฮะเปโกกับมาร์คมาเคสแล้วก็ดิกเกีย นะฮะส่วนเพื่อนร่วมทีมแฟรงกี้จะได้ขับ จี พี ยี่สิบสี่ ก็คือรถรถสเปคปีเก่าถ้าถ้าอยู่ในปีหน้าก็เรียกว่าเป็นปีเก่า นะฮะ เนี่ยนะครับความสัมพันธ์มาแน่นแฟ้นกับดูคาติ ก็คือ VR สี่สิบหก เองก็ประสบเรียกว่าเขาเรียกว่า หมายถึง Academy นะ หลังๆมาเนี่ยประสบปัญหาไม่มีนักแข่งเยาวชน มา ต้องยอมรับนะครับว่าดาวรุ่งทุกวันนี้ขึ้นมามีแต่สเปนทั้งนั้นเลยฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นสเปนแท้หรือจะเป็นลูกครึ่งสเปนเนี่ย ก็คือโอ้โหแต่ละคนนี่มาแบบว่าเทพๆทั้งนั้นฮะนักแข่งอิตาลีที่เป็นระดับดาวรุ่งเนี่ย ก็หายไป นะครับทีนี้ก็กลายเป็นว่า VR สี่สิบหก เองคงต้องวางกลยุทธ์ใหม่ผมไม่แน่ใจนะว่าการไปจับมือกับ เปอร์ตามิน่าเนี่ยนะครับในการที่จะทำ Academy เนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งตรงนี้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ก็ต้องมีนักแข่งที่เป็นระดับดาวรุ่งเนี่ยนะครับเอาไว้รอป้อนขึ้นทีมโรงงาน ก็คือเหมือนกับที่ปราแม็กเขาทำมาตลอดนะฮะ ปราแม็กเขาก็จะอยู่ในฐานะของทีมพี่ทีมน้องนะของทางของทาง Factory ตลอดนะฮะเออนักแข่งระดับ แชมป์โลกนะครับระดับดาวเด่นดาวดังนะฮะพอขึ้นมาหาประสบการณ์ก็จะมาฝากไว้ที่ปราแม็กนะครับให้แบบว่ากระดูกแข็งโป๊กประสบการณ์เยอะขึ้นหน่อยนะฮะแล้วมีแววก็จะดันขึ้นทีมโรงงานก็จะใช้สูตรนั้นที่ผ่านมาไงนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อไม่มีปราแม็กแล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ VR สี่สิบหก เข้าไป ในการทำหน้าที่ตรงนี้กันไป นะฮะแต่ในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าในฐานะของ Ambassador นะครับของทาง Valentino Rossi นะครับของเรือใหญ่ของ VR สี่สิบหก Racing Team เนี่ย อันนี้เขาเซ็นสัญญาไปเมื่อปีที่แล้วนี่เอง นะฮะ <coughs> ก็คือเพิ่งเซ็นสัญญาไป ดังนั้นนะครับก็เลยไม่มั่นใจว่า Rossi ในฐานะของ Ambassador เนี่ยอาจจะเป็นในในในนามของตัวเขานะฮะแต่ถ้าเป็น VR สี่สิบหก Racing หรือจะเป็นการทำทีมเนี่ยอันนี้อาจจะแยกกันไปนะครับแล้วมันจะเกี่ยวข้องกันแค่ไหนยังยังไม่ไม่รู้หรือสัญญาของ Rossi ถ้าสมมติว่าในฐานะของ Ambassador เนี่ยถ้าจะหมดไปเนี่ยก็คือจะแยกทางจาก Yamaha ไปเลยหรือเปล่าหรือยังไง อืมมันมันมันก็น่าสนใจนะครับมันมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอะเนาะ จากที่รอสซี่ก็ถือว่าเป็นคนที่พายามาฮ่ากลับมายิ่งใหญ่ได้นะครับแล้วก็ติดลมบนมาอย่างยาวนานหลายปีแล้วก็เป็นสัญลักษณ์เลย นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของของยามาฮ่านะฮะ แต่นะครับเมื่อวันเวลาผ่านไปนะครับความเปลี่ยนแปลงมันก็เกิดขึ้นได้มันเป็นเรื่องปกติ นะคือผมไม่เห็นคนไหนที่จะแบบว่าอยู่ด้วยกันจับมือกันไป ตลอดไปอะไรหรอกอย่างเงี้ยนะครับเท่าเท่าที่ผมดูมานะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้ว่าเนิ่นนานเท่าหลายๆท่านนะครับแต่ก็ได้เห็นนะครับได้ตามไปดูย้อนหลังอย่างเงี้ย อ่าอย่างเรปโซอยู่กับ Honda เนี่ยสามสิบปีก็ยังแยกทางกันได้เลยใช่ป่ะนะอันนี้มันยังไม่รวมเคสอื่นนะ ดังนั้นการที่เอ่อรอสซี่นะครับ มาทำ Academy ร่วมกับเปอร์ตามีน่าเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแผนการตลาดของดูคาติหรือเปล่าในฐานะคนที่เป็นคนที่คิดอะไรเยอะนะเช่นผมเนี่ยนะคิดมากคิดลึกเนี่ยผมก็เลยคิดไป เพราะว่าอย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า อินโดนีเซียเป็นตลาดมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่มากนะฮะแล้วสองค่ายญี่ปุ่นก็คือทั้งยามาฮ่าและก็ทั้ง Honda เนี่ยเขาครองตลาดมาอย่างยาวนานนะฮะนักแข่งระดับซูเปอร์สตาร์ทั้งรอสซี่ทั้งมาร์เกซเนี่ยนะครับก็โด่งดังในในตอนที่ยังอยู่ตรงนี้นะฮะมันก็เรียกว่าใน เอฟ ซี ตรงนั้นก็เรียกว่าเยอะกันนะฮะและส่งผลให้เรียกว่าเป็นตลาดที่แข็งแกร่งแต่ดูคาติเนี่ยนะเพิ่งจะมายิ่งใหญ่ได้ สองสาม ปี นะครับอ่าแล้วก็มาในปีนี้ก็เรียกว่า peak และก็ปีหน้าก็จะ peak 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 ต่อไปอีกนะฮะแต่นะครับพวกเขาก็จะใช้เอ่อเรียกว่าโอกาสในตรงนี้นะครับในการที่จะทำการตลาดกับอินโดไหมอ่าอย่างผมเห็นนะครับในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยเขาก็มีกิจกรรม เออผมไม่แน่ใจว่าเป็นกิจกรรมอะไรนะฮะมัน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 ไม่ใช่ meet and greet อย่างเดียวนะ ไม่ใช่ว่าเอารถไปโชว์เอานักแข่งไปโชว์อย่างเดียวนะครับก็หลายอย่างก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นเป็นแผนการตลาดในเชิงรุกนั่นแหละนะฮะเพื่อที่จะต่อกรกับทางสองค่ายญี่ปุ่นให้ได้ดังนั้นการที่นะครับมาในตรงนี้เนี่ย แล้ว VR46 เอง รอสซี่เองนะครับก็เหนียวแน่นกับกับดูคาติมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยดูคาติก็อาจจะใช้ตรงนี้นะครับในการที่จะเปลี่ยน จากที่รอสซี่นะครับเคย อยู่ยามาฮ่าแต่นั่นก็คืออาจจะเป็นในฐานะนักแข่งหรือถ้าเกิดว่าบทสัญญา ambassador ต่อแล้วอาจจะไม่ไปต่อกับยามาฮ่าผมไม่รู้ตรงนั้นนะนะครับแต่ตรงนี้ก็คือในฐานะของทีมเนี่ยก็คือดูคาติไว้วางใจขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่พวกเขาจะมาตีตลาด นะครับก็ต้องว่ากันตามตรงนะตลาดมอเตอร์ไซค์นะฮะหลายๆคน biker หลายๆท่านคงจะทราบดีใช่ไหมครับว่า ในภูมิภาคอาเซียนในบ้านเราก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่นะเอาง่ายๆเลย ทั้งไทยทั้งอินโดทั้งมาเลทั้งเวียดนามเนี่ยถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ติดลมบนเหมือนกันนะครับ ก็ ค่ายยุโรปเนี่ยก็ก็โผล่มานั่นแหละนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับเพียงแต่ว่า การตลาดของทางทางสองค่ายญี่ปุ่น หรืออาจจะไม่ไม่ใช่สองค่ายหรอกเอาง่ายๆว่าค่ายญี่ปุ่นนั้นหลายหลายค่ายนะฮะไม่ใช่แต่เพียงยามาฮ่ากับทาง Honda เนี่ย ก็แข็งแกร่งนะครับวางรากฐานไว้ดีดังนั้นการที่ยุโรปจะมาเจาะเนี่ยก็ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมาก็อาจจะแทรกมาได้นิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่า ดูคติหรือใช่ดูคติเนี่ยเขาเขาจะไม่ยอมนะครับเขาจะแบบว่าวางกลยุทธ์ใหม่คิดใหม่ทำใหม่นะฮะ บางทีมันก็น่าสนใจนะฮะว่าการตลาดในตรงนี้นะครับว่าจะเป็นไปได้ยังไง ก็คือตามที่ทุกคนได้ทราบเลยนะฮะว่าเรื่องราวในสนามแข่งเนี่ยมันหนีกันไม่พ้นกับเรื่องราวของการตลาดของรถ production นะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าไม่เห็นเกี่ยวกันเลยนะถ้ามองตื้นๆน่ะก็คือในท้องถนนมันไม่จำเป็นต้องไปขี่เร็วไม่ต้องเป็นต้องมีตรงนั้นตรงนี้เหมือนรถแข่งสักหน่อย อ่าถ้ามองมองแบบนี้คือใช่ครับแต่ถ้ามองให้กว้างๆให้ลึกๆไปเนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนเป็น เป็นกลยุทธ์ของทุกค่ายนะครับเท่าเท่าที่ผมเห็นนะ อ่าอย่างซูซูกิบอกว่าที่จะกลับมาอย่างเงี้ยก็เนี่ยเห็นบอกก็คือเรื่องราวในสนามเรื่องราวมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยมันก็ต้องควบคู่กับรถ production ไปด้วยนะครับมันเหมือนเป็นการเอ่อเรียกว่าสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจนะฮะแม้ว่า ตลาดนะครับคนที่ขับ รถที่แบบว่าเน้นศักยภาพความแรงความเร็วหรืออะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในสนามแข่งเนี่ยถ้าเทียบอัตราส่วนกับ แบบเป็น mass product นะครับรถรุ่นลงรองลงมารถใช้งานทั่วๆไปมันมันจะสัดสัดส่วนของรถ mass product มันจะเยอะกว่านี่ก็จริงนะฮะแต่มันมันก็ส่งผลไงเพราะว่าประสบความสำเร็จในสนามบางทีมันก็อาจจะต่อยอดมานะครับจะได้ใช้ไม่ได้ใช้ก็คือชื่อเสียงในสนามก็จะการันตีประสิทธิภาพการันตีความไว้วางใจ นะครับความ น่าเชื่อถือมากขึ้นอะไรทำนองนั้นนะฮะดังนั้นก็รอดูนะครับว่ายังไงก็คือผมไล่ให้ฟังเนี่ยหลายๆเหตุผลเลยนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้บางทีอาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับกับการที่เปอร์ตามิน่ามาทำ Academy ร่วมกันกับ VR46 เนี่ยนะครับผมปูพรมให้ดูหลายๆเรื่องนะครับที่มันจะเกี่ยวกันเรื่องราวของรอสซี่กับยามาฮ่าเรื่องราวของ นักแข่งอิตาลีดาวรุ่งเรื่องราวของอินโดนีเซียจะผลักดัน นักแข่งของตัวเองนะครับเพราะว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับแต่ยังไม่มีใครไป MotoGP ได้เลยไม่เหมือนมาเลเซียกับไทยอะไรอย่างนี้นะครับรวมทั้งการตลาดของดูคาติไล่เรียงกันไปนะครับทุกคนอ่านะครับวันนี้นะครับท้ายๆคลิปสัก สองสาม นาทีนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับรถแข่งเกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวอืมก็คงจะต้องวันนี้ยี่สิบเก้านะฮะ นักร้องเสียงเพี้ยนเนี่ยมีไหมแถวแถวบ้านเพื่อนๆเนี่ยโอ้เมื่อคืนนี้ก็ผมก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันนะครับในหมู่บ้านเนี่ยห่างไปประมาณสองกิโลนะครับแต่มันก็กลางคืนเนาะมันก็ชัดแจ๋วละ <laughs> วันนี้ยังไม่มีนะครับอ่าปกติอีกสักหน่อยนึงอาจจะกินของกินข้าวกันอยู่นะฮะเตรียมร่างกายกันอยู่อีกสักพักหนึ่งสักทุ่มสองทุ่มเนี่ยเดี๋ยวคงจะโผล่มานะฮะทุกคน <laughs> หลายคนบอกว่าถ้าทนฟังไม่ได้ก็ไปร่วมแจมเลยแหมผมคงไปไม่ได้ไม่ไหวฮะเพราะว่าคนละแนวจริงๆอ่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีกิจกรรมไลฟ์สดในใน Facebook Fanpage ไหมตั้งใจอยู่เหมือนกันนะฮะอ่าเดี๋ยว อาบน้ำกินข้าวกินอะไรแล้วเนี่ยอาจจะไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าทำกระท่อมอยู่ตรงกลางทุ่งนาเนี่ยเสร็จพอดีนะฮะก็จะไป ไลฟ์สดที่นู่นแหละนะครับใครว่างก็ค่อยไปเจอกันแต่ส่วนไลฟ์สดใน YouTube เนี่ยยังไงก็ไลฟ์แน่ๆนะครับคงจะเป็นช่วง เขาดาวกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนัดแนะกันอีกทีวันนี้ก็เพิ่งวันที่ยี่สิบเก้าเองนะนะทุกคน <laughs> ยังหลายๆคนยังยังกลับยังเดินทางยังไม่ถึงบ้านเลยอะไรต่างๆนี้ใช่ไหมหรือหลายคนไม่ได้กลับบ้านก็อาจจะไปท่องไปเที่ยวอะไรก็ค่อยว่ากันไปอ่านะครับทุกคนผมก็ยังคงลงคลิปตลอดนั่นแหละเมื่อคืนนี้ขออภัยนะครับเพราะว่าเจอเสียงเครื่องดังอยู่ในหมู่บ้านนักร้องเสียงเพี้ยนแหละเลยไม่มีจังหวะมาอัดคลิปวันนี้ก็รีบมาอัดเดี๋ยวมันจะเสียงดังเดี๋ยวจะไม่ได้เจอกับเพื่อนๆอีกนะครับยังคงลงคลิปต่อเนื่องนะครับยังไงก็ติดตามกันตลอดนะแม้ว่าจะหยุดยาวแค่ไหนก็ตามไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็เจอกับผมใหม่นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีครับ